แบบจะมีเปลี่ยนกล้องด้วยใช่ไหมหรือไม่มีมีมี
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Zoultier ประจำวันวาเลนไทน์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมต้น Zoultier เรามาพบกันเป็นประจำนะครับ ถ้าหากช่อง Zoultier ของเราน่าสนใจโปรดช่วยกดติดตามใน YouTube และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook เรายังมีช่องทางทาง Twitter และ Instagram ตามลิงก์ที่เราแปะไว้ข้างล่างเลยนะครับ และตอนที่เรากำลังคุยกันอยู่ไลฟ์กันอยู่นี้ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยหรืออยากจะพูดคุย ก็พิมพ์เข้ามาสอบถาม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เราจะมาต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเป็นหน้าฝน แต่เราคุยค้างไว้เรื่องสายการบิน สมัยก่อนอ่ะตอนนั้นที่ผมบอกคราวที่แล้วผมบอกว่าเป็นไฟล์สุดท้ายที่มีบินตรงระหว่างมาดากัสการ์บางกอกจากกรุงเทพ เป็นไฟล์สุดท้ายแล้วเขาก็ยกเลิก การยกเลิกของเขาก็อาจจะมาจากเหตุการณ์ผมคิดว่าคือขาดทุนไม่ไม่สามารถประกอบการได้ แต่ก่อนหน้านั้นที่ผมได้เดินทางก่อนสมัยก่อนก่อนที่จะมีแอร์บินตรงจากมาดากัสการ์ Thailand มันจะเป็นตอนสมัยยุคนั้นจะมีแอร์สิงคโปร์แล้วก็แอร์มอริเชียส แอร์สิงคโปร์ก็คือเราทั้งแอร์สิงคโปร์และแอร์มอริเชียสเราก็ต้องนั่งเครื่องจากจากกรุงเทพไปลงที่สิงคโปร์ก่อน แล้วจากสิงคโปร์ถึงจะเข้าถ้าจากถ้าเป็นแอร์สิงคโปร์เขาจะไปแอฟริกาใต้ก่อน แล้วถึงจะยิงมามอริเชียสแล้วถึงจะเข้ามาดากัสการ์แต่ถ้าเป็นแอร์มอริเชียสเขาจะบินเข้ามอริเชียสก่อน แล้วก็เข้ามาดากัสการ์สมัยก่อนผมจะชอบไปสายการบินของแอร์มอริเชียสเพราะแอร์มอริเชียสเขาจะมี flight ที่ว่า ถ้าเราไป ค้างที่ รอเครื่องนานเกินกว่า ที่ผมจำไม่ได้ว่าแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมง เขาจะต้องจัดโรงแรมให้เรานอน และยุคนั้นของแอร์มาเลเซีย เขาจะมีคือเราไปถึงเย็นวันนี้แล้วเครื่องจะออกเข้ามาดากัสการ์นี่คือตอนเช้า เราก็เลยคืนนั้นเราต้องเขาต้องจัดโรงแรมให้เรานอน โดยค่าตั๋วก็จะเป็นค่าตั๋วปกติ ผมก็เลยชอบสายการไฟไฟการบินแบบนี้ เราคือเมืองมาเลเซียเป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นเมืองที่สวยสวยมากครับ ค่อนข้างจะสวยเมืองหนึ่ง ถ้า มาเลเซียนี่จะเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยว เพราะเศรษฐกิจหลักของประเทศเขาคืออ่าท่องเที่ยวเป็นหลัก เมืองมาเลเซีย แล้วก็มาสักพักหนึ่งพอเขามามีบินตรง ผมก็จะ ใช้การใช้บริการของบินตรงเป็นหลัก จนไฟสุดท้ายที่เขา ที่ผมไปครั้งนั้น พอขากลับ สรุปคือไม่มีแอร์บินตรงแล้วผมทำไง เขาเลยเอาผมไปฝากบินเข้ากับสายอีกสายหนึ่ง โดยบินจากมาดากัสการ์ไป ผมจำไม่ได้ว่าเป็นรียูเนียนหรืออะไรนะฮะ แล้วจากรียูเนียน ถึงจะมาเข้า กรุงเทพณตอนนั้นนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ ที่ผมรู้รู้สึกจะเป็นแอร์เคนยา ที่หลังสุดก่อนจะมีโควิดนะฮะ พอตอนนี้มีโควิดเขาก็ปิดประเทศ ก็เลยยังไม่มีการ เดินทางหรือมีแอร์อะไรที่ชัดเจน แต่ที่ชัดเจนตอนหลังสุดที่เขาใช้บินกันอยู่คือ จากไทยไปเคนยาและจากเคนยา เข้ามาดากัสการ์ อ่าแต่ทีนี้ ผมจะให้ดูภาพของอันดิลเมนต์นะฮะ ต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้ว เราลุยเข้าไปหน้าฝน เราก็มาถึงอันดิลเมนต์แล้ว อันนี้คือท่ารถของอันดิลเมนต์นะฮะ อันนี้คือสถานีบขสของเขา สีแดงที่จอดอย่างเงี้ย รถตู้คือ อ่ารถโดยสารของเขาฮะ เขาเรียก ภาษาเขาผมลืม เขาเรียกว่า เดี๋ยวผม เที่ยวนี้ลืม <laughs> แต่อันนี้คือสถานี ขนส่งเขา แล้วพอผมเข้าไปถึงเนี่ยเราอันนี้ผมจะให้ดู shop ซื้อพลอย อันนี้จะเป็น shop ซื้อพลอยที่ คนเป็นคนดำเขาจะนั่งซื้อพลอยกัน เขาจะนั่งซื้อกันอยู่แบบประมาณอย่างเงี้ยครับ เนี่ยข้างใน คือคนที่มายื่นขายพลอยก็จะยื่นข้างหน้า คนซื้อพลอยจะอยู่ข้างใน อันนี้เป็น shop ของคนดำ พอดีอันนี้เป็นรูปภาพของใหม่ อันนี้ที่เพิ่งส่งมาเมื่อเร็วๆนี้ พอดีอันนี้เป็นรูปที่ลูกน้องผมถ่ายส่งมาจาก อันดีลาเมนต์ อันนี้คือภาพในอันดีลาเมนต์นี่ฮะ ที่เราเห็น เป็นถนนในอันดีลาเมนต์และคนที่เดินอยู่เนี่ยส่วนมากจะเป็นโบรกเกอร์ พวกนี้นี่ส่วนมากจะเป็นโบรกเกอร์ทั้งนั้นฮะ เนี่ยที่เราเห็นอยู่ ข้างๆทางมองไปตามทางตามถนนไปเนี่ย จะเป็น shop คนดำ เนี่ยฮะ แล้วก็มี shop ขายของมีอะไรบ้าง ก็จะแซมกันไปแต่ก็ <coughs> เนี่ยที่คนที่เดินมาที่เราเห็นจากชุดกลุ่มนี้ ก็เป็นกลุ่มโบรกเกอร์ขายพลอยทั้งหมดนะเนี่ย คือที่ไหนมีเศรษฐกิจเขาโอเคคนก็จะวิ่งเข้าไปหาทำมาหากินเพราะการเดินพลอย เป็นอาชีพที่ ไม่ต้องลงทุน และอย่างคนดำเขาเป็นคนที่ เนี่ยคือการมาขายพลอย และอย่างคนดำอ่ะเขาเป็นคนที่กินอยู่ง่ายประหยัดถูกจะว่าประหยัดไหม จะพูดถึงคำว่าประหยัดคงไม่ใช่คำว่าประหยัดแล้วแต่ว่าเขา อ่าสภาพเศรษฐกิจของเขา เขากินอยู่ได้แบบนั้นเขาก็เลย คืออาหารการกินของเขาเขากินแบบง่ายแล้วก็ไม่แพง เนี่ยฮะคือ อันนี้คือ shop ที่เขา ซื้อขายพลอยอันนี้คือ shop คนดำนะฮะอย่างของคนไทยอ่ะที่ไปอยู่ที่นู่น คนไทยอ่ะส่วนมาก เขาจะไปเช่าบ้านแล้วก็จะนั่งอยู่ซื้อพลอยขายพลอยอยู่ในบ้าน ส่วนคนดำเนี่ยเขาก็จะเป็น shop คนดำเขาก็จะเป็น shop ประมาณอย่างนี้เพื่อ อ่าคือเขาจะมีบ้านอยู่แล้วแล้วแหล่งตรงเนี้ยเขาจะเป็นแหล่งของตลาดพลอย เหมือนกับเมืองจันทร์เราจะมีแหล่งตลาดพลอยซื้อขายพลอย ทุกวันศุกร์เสาร์อยู่ที่ตรงถนน ศรีจันทร์ อันนี้ก็เหมือนกับ คนไทยเขาไปตั้งชื่อตรงนี้ว่า ตามแม่สายเมืองแม่สาย <laughs> คือ เมืองหนึ่งทางเชียงรายนะฮะ ที่ว่าสมัยเมื่อตอนเชียงราย แม่สายมีพลอยออกมา คนไทยก็จะ ขึ้นไปลุมซื้ออยู่ที่นู่น แล้วก็คนที่คนไทยที่มาอยู่บริเวณนี้เยอะๆ ส่วนมากจะเป็น คนที่มาจากแม่สายเป็นส่วนใหญ่ก็เลยตั้งชื่อซอยนี้ว่าถนนแม่สาย เนี่ยอันนี้คือมุมของอ่า อันดิลเมนต์มุมสูงอันนี้คือเมืองอันดิลเมนต์ เมืองเขานี่อันนี้จริงๆเขาเรียก ขนาดเนี้ยเขาเป็นแค่ ผมตีว่าอาจจะเป็นแค่หมู่บ้านหรืออาจจะแค่ตำบลเล็กๆส่วนหนึ่งเพราะอันนี้เป็นเมืองที่เจริญที่สุดก่อนจะถึงบ่อ เพราะจากอันดิลเมนเนี่ยยังห่างจากบ่อพลอยอีก น่าจะราวๆ สี่ห้าสิบ โลได้นะฮะ เพื่อนผมคนหนึ่งเคยเข้าไป เดินอย่างเดียวนี่ใช้เวลาถึงสามวัน คือเขาเดินเข้าไปได้แต่ขากลับเขาเดินออกไม่ได้ต้องจ้างคนดำแบกออกมาครับ <laughs> เนี่ยคือภาพใน เมืองแต่คือที่คนไทยมาหยุดอยู่ที่เมืองนี้เพราะเป็นเมืองที่รถสามารถจะโดยสารเข้ามาได้ถึง พอลึกเข้าไปจากเมืองนี้ รถ สมัยตอนไปแรกๆรถไม่สามารถจะวิ่งเข้าไปได้แต่ปัจจุบันนี้ รถสามารถเข้าไปลึกได้กว่าเมืองเมืองดิลเมนแล้วแต่ว่าอันดิลเมนก็ค่อนข้างจะเป็น เมืองที่เจริญสุดท้าย ที่อยู่ปากทางเข้าบ่อ ก็เลยเป็นศูนย์กลางที่ ทั้งคนไทยคนดำแล้วก็มีทั้งคนแขก ส่วนมากจะเป็นแขกศรีลังกา ก็จะมาเฝ้าซื้อพลอยกันอยู่ที่นี้ <coughs> นี่ฮะ คนที่ถ่ายรูปมาให้ผมเนี่ยคือคนซ้ายมือนี่นะฮะ คนนี้ เป็นลูกน้องผมอยู่ที่อันดิลเมน แต่วันไหนถ้าโอกาสดีๆผมจะ อ ลอง ให้เขาเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราเพราะเขาพูดคุยภาษาไทยกับเรารู้เรื่องนะฮะ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย เป็นอ่า โบรกเกอร์เนี่ยเป็นคนซื้อพลอย ใน shop เนี่ยฮะ เขาเรียกภาษา บ้านเราก็คงจะเรียกเหมือนเหมือนกันนะเขาเรียก shop โดยการเอาไม้มาทำ แล้วก็ประตูบานพับที่ซื้อขายพลอยก็เป็นแบบปิดเปิดได้ เนี่ยพอคนมาขายพลอยเขาก็จะมายืนหน้า shop แล้วก็ยื่นพลอยเข้าไปแล้วก็พูดคุยกัน อ่านี่ยังเป็น ภาพตอนรถลุยที่ อันนี้คือปากทางเข้าดิลเมนต์นะฮะถนนเส้นทางเข้าดิลเมนต์ อันนี้คือสถานีบขสของเขา เราจะขึ้นรถไป เมืองหลวงหรือจะไปที่ไหนออกจากดิลเมนต์เราก็ต้องมาขึ้นรถที่ท่ารถที่นี่นะฮะ เขาก็จะเหมือนกับสถานีขนส่งทั่วไปจะมีรถไปที่ไหนที่ไหนแต่เป็นในระยะที่ไม่ไกลไกลสุดของเขาก็คือเมืองหลวง อ่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะเข้าดีลเมนต์ นี่ ผมอยู่ที่ดีลเมนต์นะฮะ นี่ เรายังได้เห็นปลาตัวใหญ่ๆอย่างนี้ ก็จะมีชาวบ้าน มีอะไรแถวนั้นเขาจะจับปลา มีอาหารป่า มีอะไรมาขายให้เราหลายๆอย่าง เราก็ซื้อปลาอย่างคนที่ที่ถือปลาตัวเนี้ยครับ คนนี้เนี่ยคือลูกน้องผมคนที่ว่าถ่ายรูปส่งมาให้เราครั้งนี้ และอย่างข้างซ้ายมือเนี่ย ผมเรียกเขาว่าบะหมี่เกี๊ยว ที่เรียกบะหมี่เกี๊ยวเพราะอะไร อันนี้คือรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะ พอเราซื้อเขาก็จะมีถ้วย แล้วก็ใส่เส้น ใส่น้ำ หยิบไก่ใส่ให้เรานิดนึง <laughs> แต่ผมไม่กล้ากินหรอกครับ แต่เราคือเราไม่มั่นใจเรื่องความสะอาด แต่ผมเห็นคือเขาก็ขายดีนะ คน คนของเขาภูมิต้านทานอาจจะดีกว่าเรา เขากินกันอร่อยอร่อยมาก และราคาก็ไม่แพง ผมจำได้ว่าตอนนั้นรู้สึกชามหนึ่งเขาจะตกประมาณ ห้าบาท ห้าบาท สิบ บาทเนี่ย ต่อ ต่อหนึ่งชาม แล้วก็ชามโอเคก็ค่อนข้างเยอะ เพราะคนที่นู่นเขาจะตัวใหญ่ เวลาเขากินข้าวกินอาหารอะไรเนี่ย โอ้โห เขากินค่อนข้างเยอะมาก ไว้วันหลังผมจะเอารูปเวลาผมกินข้าวแล้วเขาตักแบบ ตักแบบเป็นคนของเขาอะ เขาจะไม่ได้คิดว่าเราไปกินข้าวตามร้านอาหารแล้วเขาจะเสิร์ฟเราแบบคนไทยก็น้อยหน่อยไม่ใช่ฮะ เขาเสิร์ฟเหมือนกับคนของเขาเลย ช้อนที่เขาใช้นี่จะย่อมๆกว่าทัพพีหน่อยหนึ่ง อันนี้คือเป็นชีวิตที่เราไปอยู่ในดีลเมนต์ ข้างหลังที่เห็นเนี่ยฮะ ห้องอาบน้ำฮะ ที่เห็นข้างหลังของอ่าลูกน้องผมเนี่ย เนี่ยฮะ ห้องอาบน้ำ ถึงเวลาอาบน้ำ เราก็จะใช้ลูกน้องให้ไปโพงน้ำมาให้เราให้เต็มถัง เห็นถังสีน้ำเงินข้างในไหมฮะ น่ะ เขาก็จะโพงน้ำไว้ให้เราเต็ม พอเต็มถังเราก็จะอาบน้ำเราก็เข้าไปอาบ แต่ผมบอกคือที่นู่นหน้าหนาวหนาวมาก ส่วนมากผมจะต้มน้ำใส่กะละมังอาบ แต่การ แต่วันนี้รูปภาพยังน้อยไปนิดนึง ถ้ามีรูปเยอะๆจริงๆ บริเวณเนี้ยที่ลูกน้องผมถือปลาอยู่เนี่ย เป็นทั้งที่ซื้อพลอย เป็นทั้งที่ทำทุกอย่าง คือเราจะทำอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลย ห้องส้วมก็อยู่ข้างข้างๆ ห้องอาบน้ำ ห้องส้วม ที่ทำกับข้าว ที่ซื้อพลอย ทุกอย่างคือรวมอยู่ตรงนี้หมดเลย และที่เป็นหลังๆเรียงมาจะมีมาข้างหน้าของลูกน้องผมด้วยก็จะเป็นห้องนอน อันนี้คืออยู่ในบริเวณบ้าน อันนี้คือบริเวณบ้านที่ผมไปอยู่ที่อันดีละเมน ตอนหลังสุดนี่นะฮะ เพราะเมื่อก่อนที่ผมไปสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมอยู่อีกที่หนึ่งไม่ได้มาอยู่หลังนี้ แต่พอเราหยุดไปนานพอเราไปใหม่เราก็ต้องไปเริ่มใหม่หาอะไรใหม่ๆ เนี่ยสภาพของอันดีละเมน แต่ผมบอกเลยตอนนี้ ที่อันดีละเมนถ้าเราเข้าไปในเวลาตอนนี้ จะมีคนที่ซื้อพลอยคือคนไทยอ่ะ เมื่อสมัยสัก ประมาณเกือบเกือบสิบปีที่แล้ว มันเป็นช่วงที่พลอยน้อยมากแล้วก็เกือบหมด เขายังไม่เจอบ่อใหม่ คนไทยก็เลยหยุดเข้าไปดีละเมนกัน ส่วนใหญ่ จากคนไทยที่เข้าไปดีละเมนกัน สองสามร้อยคน กลับมาเหลืออยู่ สี่ห้า คน ก็เลยทำให้ตอนนี้มีแขกซีลอน <coughs> เข้าไปคุมพื้นที่ที่ดีละเมน ในเวลาตอนนี้ดีละเมนถ้าเราเข้าไป ส่วนมากแทบทุก พื้นที่เราจะเห็นแต่แขกซีลอน คนไทยก็ยังอยู่กันตอนนี้เต็มที่เลยที่บ่อ ที่ผมรู้จัก ก็ไม่ถึงสิบคนฮะ ที่อยู่ในอันดีละเมนตอนนี้ อ่า นั่นสมัยตอนแรกที่ผมเข้าไปอันดีละเมน ตอนนั้นคือบ่อพลอยแดงของมาดาของอาฟริกา ของมาดากัสของมาดากัสการ์ เพราะถ้าเป็นพลอยน้ำเงินเขาจะต้องไปที่เดโก้ ถ้าเป็นพลอยแดงจะต้องไปที่อันดีละเมน แต่ถ้าเป็นอ่าพลอยแฟนซี พลอยทั้งมีทั้งชมพูมีทั้ง น้ำเงินซีลอนมีทั้งอะไรอันนั้นต้องไปทางใต้ที่อิลากากา แต่อิลากากาผมยังไม่เคยไปฮะ ผมไปแค่อันดีละเมนกับเดโก้ อย่างเดโก้ผมก็เคยเข้าไปแค่ครั้งเดียว เดโก้ก็จะห่างจาก เมืองหลวงคือธนานี่ประมาณสักร่วมๆพันกิโลเลยนะเพราะเขาเดโก้จะอยู่เหนือสุดของประเทศมาดากัสการ์ ส่วนอันดิลเมนต์นี่ก็จะห่างกับมาดากัสการ์ไปแค่จะห่างจากธนาไปแค่ สี่ร้อยโลโดยประมาณฮะ แล้วก็คือเราก็นั่งรถถนนหนทางสะดวกสบาย สมัยที่เข้าไปตอนแรก ถ้าไม่ใช่หน้าฝน เราจะออกเดินทางเช้า เย็นๆเราก็จะถึงเราจะถึงยังไม่ทันมืดเราจะถึงดิลเมนต์ เราก็จะได้เตรียมตัว เก็บของ ทำกับข้าว หาการล้างจานล้างอะไรเพราะส่วนมากที่คนไทยที่จะไปที่นู่น เรื่องบ้านช่องเราจะเตรียมพร้อมไว้แล้วผมก็ ไปครั้งแรก ผมไปกับเพื่อน แล้วผมไฟนั้นผมก็พยายามหาบ้าน พยายามเตรียมพร้อมการเดินทางพยายามอะไรทุกอย่าง พอไปไฟที่สองผมก็มีบ้าน แล้วก็พอจะพูดภาษาของเขาได้บ้างนิดหน่อย เพราะการเดินทางไปอยู่อาฟริกา การค้าขายให้สะดวกที่สุดเราต้องพยายามพูดภาษาของเขาให้ได้ ถ้าเราพูดภาษาเขาได้บ้าง พอจะสื่อสารกับเขาได้บ้าง ผมบอกเลยว่าเราจะค้าขายได้สะดวกสบายและง่ายยิ่งขึ้น และการฝึกของผมตอนนั้น ของเขาภาษาอังกฤษก็ไม่เป็น ภาษาที่เขาเป็นคือคือที่มาดากัสการ์เขาจะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษากลาง แล้วก็จะมีภาษาอ่า เป็นเขาเรียกมาดากัสซี่เป็นภาษาพื้นที่ภาษาของเขา ของเขาเอง นะครับที่ผมเป็นก็คือภาษามาดากัสซี่เป็นภาษาของเขาเอง ส่วนภาษาฝรั่งเศสเราไม่เป็นการเรียนรู้ที่ผมทำคือ ผมวาดรูป เสร็จแล้วชี้ว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร อ่าเขาก็บอกผมผมก็เขียนผมก็วาดรูปแล้วชี้อันนี้อะไร บางอย่างเราก็ชี้ที่สิ่งของเออไอ้นี่เรียกว่าอะไร แล้วก็มาไล่ไล่นับเลขเลขหนึ่งอะไรเลขสองอะไร แต่ที่นู่นจะง่ายฮะเลขหนึ่ง ส่วนใหญ่จะใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสเลย ในเรื่องตัวเลขนะฮะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเราเจอคนป่า คนป่าที่ออกมาจาก ในเหมืองในบ่อลึกๆ คนที่เขาจะไม่ได้ออกมาเขาไม่ได้อยู่ในเมืองเวลาเขาเจอพลอยบ้างอะไรบ้าง เขาขุดออกมาขายคนป่าพวกนี้ เขาจะพูดอีกหนึ่งภาษาเลยเป็น พวกผมเรียกเขาว่าภาษาป่า ทั้งตัวเลขทั้งภาษาทุกอย่างจะไม่เหมือนกันเลยแตกต่างกันทุกอย่าง อย่างภาษามาดากัสซี่เนี่ย แปลงมาจากภาษาฝรั่งเศส เพราะอย่างคนพูดมาดากัสซี่เนี่ย บางคำบางครั้งคุยกับคนฝรั่งเศสรู้เรื่อง เพราะศัพท์หลายๆคำของเขา เป็นการทับศัพท์ของภาษาฝรั่งเศส คือพูดง่ายๆถ้าคุณไปอยู่มาดากัสคุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้ คุณก็สามารถจะสื่อสารกับเขาได้ง่าย แต่ถ้าไปเจอคนป่าก็ต้องเครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขเขาก็กดไม่เป็น ผมใช้วิธีอ่า จะอะไรอ่ะ ใช้วิธีหยิบเงินสด สมมุติเราเขาวางพลอยให้เราเม็ดหนึ่ง เราหยิบเงินยื่นให้เขาแค่นี้พอไหม ยื่นเงินให้เขาแค่นี้พอไหมแค่นี้พอไหม ถ้าเขายังไม่พอ แต่เราคิดว่าราคานี้เรา พอเต็มที่และเราทำท่าจะเก็บเงิน บางทีเขาก็โอเค เอาพลอยให้เรา แล้วเขาก็เก็บเงินไป หรือบางครั้งเขาไม่ขาย เขาก็ คว้าพลอยวิ่งหนีไปเลย บางทีเรายังให้ราคาเนี่ย เรายังคิดว่าเรายังขึ้นได้อีก บางคนก็เสียโอกาส แต่ถ้าเราคุยกับเขารู้เรื่อง คุยภาษา อ่า เรียกภาษาป่าของเขาได้ แต่ผมพอจะได้ภาษาป่าตรงตัวเลข แล้วก็นิดหน่อย แต่ก็ไม่ ไม่เยอะ คือคุยเขาไม่รู้เรื่องฮะ แต่ใช้ตัวเลขได้ เราก็เลย ก็ดีคือสามารถพูดตัวเลขเป็นภาษาป่าได้ เขามาเราก็ไม่ต้องมาหยิบเงินยื่นให้เขาละ ผมก็ คุยเป็นภาษาป่า และอย่างภาษามาดากัส ผมบอกเลยว่า ผมไปอยู่ที่มาดากัสการ์ อยู่ขึ้นลงอยู่ขึ้นลงฮะ เป็นสิบปี ผมก็เลยพอจะใช้ภาษาของเขาได้ค่อนข้างจะโอเค อ่า แต่ยังไงเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แต่อันดิลเมนต์เนี่ย ผมไปอยู่ผมชอบตรงที่ว่า อุปนิสัยชาวบ้าน ที่นู่นเลยโจรขโมยไม่มี ถ้าเป็นคนอันดิลเมนต์แท้ๆ แต่พอตอนหลังมีพลอย มีการค้าขายที่เศรษฐกิจค่อนข้างถือว่าโต ก็จะเริ่มมีคนของที่อื่น เข้ามาอยู่ คนของที่อื่นนี่ก็จะเป็นทั้ง จะมีมาจาก เดโก้ เพราะคนที่ขุดพลอยเก่งๆ คือคนเดโก้ คนที่เข้าไปขุดพลอยมาขายที่อันดิลเมนต์ส่วนมากก็เป็นคนเดโก้ คนเดโก้จะขุดพลอยเก่ง แล้วก็จะมีคนตูเลีย ตูเลียนี่เป็นคนทางใต้ แต่คนที่ จะเป็นนิสัยไม่ดีคือส่วนมากจะมาจากทางใต้ ทางใต้นี่จะเป็นพวกโจร พวกมาเฟีย แต่คนพวกนี้เราจะแยกเขาออกง่าย เพราะคนทางใต้ตัวเขาจะใหญ่กว่าคนอันดิลเมนต์ คนอันดิลเมนต์เนี่ยจะจะตัวเท่ากับคนไทย ความดำของเขาก็คือเหมือนกับคนไทยดำๆคนหนึ่ง ไม่ได้ดำเหมือนกับ เหมือนกับเราเห็นนิโกในในประเทศไทยใช่ไหมจะไม่ดำถึงขนาดนั้น และหน้าตาของเขายัง ก้ำกึ่งคล้ายๆคนเอเชีย อ่าอย่าง เนี่ยฮะอย่างลูกน้องผมที่ให้ดูนะ ดูฮะเขาจะออกดำแดง เขาไม่ได้ออกเหมือนนิโก ไม่ได้แล้วเขาไม่ได้ตัวใหญ่คนนี้ตัวเล็กกว่าผมด้วย ตัวจะเตี้ยกว่าผม นะฮะแล้วดูผิวเขาไม่ได้ดำคือถ้าเราเห็นคนนิโกที่เราเห็นภาพในเมืองไทยเขาจะดำแบบ ถ่านเลยสนิทแต่อันนี้เห็นไหมเขาจะออกดำแดง เนี่ยคนนิโกอ่าคนมาดากัสการ์แล้วคนพื้นที่จะเป็นคนที่นิสัยดี ยิ้มแย้มอัธยาศัยพูดคุยเจอคนไทยเจออะไรเขายินดีต้อนรับ แต่พอตอนหลังมีชาวมีคนเดโก้มีคนที่อื่น มาอยู่มาก พอมีคนจากต่างพื้นที่ ทีนี้มันก็เกิดมีการมาเป็นมาเฟีย มาเป็นโจรเป็นขโมย มันก็เลยทำให้ มันเลยน่ากลัวมากขึ้น เพราะตอนสมัยผมไปแรกๆเลยอ่ะเรื่องพวกมาเฟียพวกโจรนี่มีเข้ามาแล้ว ผมก็เลยต้องระวังตัวตอนสมัยไปแรกๆก็ค่อนข้างระวังตัวมาก ป้องกันตัวเองสูง เพราะเราก็ไปพื้นที่ของเขาครั้งแรกเราก็ต้องกลัว หลายๆอย่าง เราไม่กล้าจะออกไปไหนกลางคืน เราไม่กล้าจะทำอะไร แต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ให้ดีที่สุด อย่างกินเหล้ากินเบียร์ผมก็จะไม่กินให้ถึงกับเมาเหมือนกับเราอยู่เมืองไทย เราก็จะดื่มกันนิดๆหน่อยๆ พอที่จะ นอนหลับ หรืออะไร แต่ว่าผมก็จะดื่มแบบทำกับข้าวแล้วก็จะดื่มไป พอทำกับข้าวเสร็จเราก็จะกินข้าวแล้วก็นอน เพราะอยู่ที่นู่น เรื่องทำกับข้าวอาหารการกินคือเราจะพกไปทำกินเองตลอด อยู่ที่นู่นนี่เหมือนก็อยู่เมืองไทยครับ ได้กินอาหารไทยทุกมื้อครับ เราจะไม่ได้กินอาหารต่างประเทศนะฮะ เพราะ เราจะกินเฉพาะแค่ตอนเดินทางแค่นั้นแหละฮะ แต่ถ้าเป็นอ่าไม่ใช่ตอนเดินทาง ตอนที่เราเข้าไปถึงดีลเมนต์แล้ว ทีนี้เราจะกินแต่อาหารไทย เพราะอย่าง คนไทยที่บ้านอื่นที่เรารู้จัก พอเขาได้ยินข่าวว่าเราเข้ามา หลายๆบ้านเขาก็ทำอาหาร เผื่อเรา เหมือนอย่างผม ถ้าผมเข้าไปอยู่แล้ว ผมได้ยินข่าวว่าคนนู้นจะมาคนนี้จะมา ผมก็จะทำกับข้าวเยอะขึ้นกว่าปกติ เป็นพิเศษ หุงข้าวมากขึ้น เรารู้ว่าเดี๋ยวเขาเข้ามาถึงปุ๊บ เขาจะเหนื่อย เขาอาจจะ ไม่มีเวลาทำกับข้าว หรือเหนื่อยไม่มีอะไรเรามากินกับเรา คือนิสัยน้ำน้ำใจคนไทยเราไปอยู่ต่างประเทศ เราต้องรักกันช่วยกันครับ และยิ่งเราไปอยู่รวมกันใน หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีความน่ากลัวที่มีอะไร ถ้าเราไม่ร่วมมือร่วมใจกัน ผมบอกเลยว่า มันก็น่ากลัวนะ แล้วโดนแขกเข้าไปแย่งพื้นที่ทำมาหากินตอนนี้ก็ ทั้งราคาทั้งอะไรเราอาจจะสู้แขกไม่ได้ แต่ถ้าคนไทยเรารักกันรวมกัน ก็อาจจะสู้เขาได้ ยังไงเดี๋ยวไว้เที่ยวหน้าเราจะมาคุยเรื่องมาดากัสการ์ เรื่องอดิลเมนต์ให้ละเอียดกว่านี้ เดี๋ยวผมหารูปมาประกอบอีกนะฮะ อันนี้เลยยังไม่ค่อยละเอียด เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะครับ <laughs> วันนี้ยังไงก็ ฝากเพื่อนจะติดตามช่อง ZOULTIER ใน YouTube ด้วยนะครับ และช่วยกดกระดิ่ง ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆเพื่อนจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของเรา และยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook แล้วก็อย่าลืมตามติดตามใน Instagram หรือ Twitter แล้วเรายังมีลิงก์แปะไว้ข้างล่างด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะ สงสัยอะไรเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ โอเค วันนี้ยังไงผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ